ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างรา นำคำลือลือไปทั่วทั้งเมืองนางมา
สวัสดีค่ะเราครั้งครั้งชื่อครั้งชื่อชิวเปะนะคะนะคะ นะคะ ชื่อเหม่งนะคะ รักก็ดีกัน
ชื่อ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
รักกี้รักกันนะคะครั้งชื่อเหม่งนะคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อรักลานะคะ
นามสกุลอะไรคะ
คือ ให้ครูไม่ดูค่ะ
นามสกุลไม่รู้เหรอคะอาชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
หญิงจุ้งรักษาเชียวปะนะคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้อง น้องคิวปะค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ น้องอะไรคะ
น้องน้องคิวน้องแม่นะคะ
ความสามารถพิเศษทำอะไรได้คะ ไหนความทำความสามารถพิเศษให้ดูหน่อยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
น้องแม่นะคะ
โอ้ความสามารถพิเศษคือดังแมปเหรอคะ โอ้ ฝากหน่อยค่ะ ฝากอะไรหน่อยค่ะ หนูหมายเลขอะไรคะ
เลขเลขค่ะ
หนูหมายเลขอะไรนะคะ
เลขนี้ค่ะ
หมายเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
เลขที่สอง
เลขสองอ่า กดไลค์ไหมคะ
ต่อการของใช้เรื่องจริงนะคะเพราะเรา
เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยค่ะ
ยังจังใจให้หนูหน่อยค่ะ
คำที่ยินอย่างน้อย